สวัสดีครับผม วันนี้ ที่หน้าร้านสาขาหนึ่งนะครับ มีรถเข้ามาหลายคันเลย สำหรับวันนี้ก็จะเอามาให้ชมก่อน สัก3 คันนะครับ วันนี้ ก็ ที่สาขาหนึ่งก็อยู่ที่หมู่บ้านหนองไฮนะครับตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์อยู่ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองครับห่างตัวอำเภอประมาณ6 กิโลเมตรครับผม ที่นี่ก็จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองนะครับรถเกี่ยวข้าวแล้วก็รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นทุกชนิดนะครับเดี๋ยวมาดูคันแรกกันนะครับเจ้ายักษ์ใหญ่ครับมาแล้วครับ ทีมงาน มาแล้วครับตัวนี้เป็นเจ้าจอห์นเดียร์นะครับ จอห์นเดียร์5415นะครับ คันนี้เพิ่งมาถึงครับ ตัวนี้ขนาด 85 แรงม้านะครับเครื่องยนต์4 สูบ มาในราคาเบาๆครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลัง ส่งฟรี300 กิโลเมตรครับ สภาพสวยๆเดิมๆเลย สองเพลาขับเคลื่อน4 ล้อครับใช้งานได้ปกตินะครับ โอ้แรงดีมากครับคันนี้ มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้ากับผานหลังผานหลังเป็นผาน3นะครับ คันนี้ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน จัดการ สภาพโดยรวม ตัวนี้เพิ่งมาถึงยังไม่ได้ล้างนะครับสภาพเดิมๆเลยตัวนี้ ระบบไฟ ภายในเครื่องก็ เดิมๆ ยังไม่เคยฟิตเครื่องนะครับยังไม่เคยเปิดเครื่อง มาดู ชุดคานหน้าก็ยังแน่นๆทั้งสองฝั่ง เครื่องไม่มีไอนะครับ เครื่องไม่มีไอน้ำไม่ดัน นะครับ สภาพสีสันเดิมๆ อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังคันนี้จากปกติ 390,000 บาทเดี๋ยวเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่คู่หนึ่งนะครับ สำหรับคันนี้ เอาไป 350,000 บาทพอ โอเค ไปเลย เฮ้ย350,000 บาทส่งฟรี300 โลครับ ถัดมาคันนี้คูโบต้า L4018 มาพร้อมกับอุปกรณ์ด้านหน้าผานหลัง เครื่องนิ่มๆเลยครับ สวยๆเดิมๆคันนี้ผ่านการสาดสีแล้วนะครับ เก็บรั่วซึมเก็บรายละเอียดให้พร้อมเรียบร้อยเดี๋ยวยางหน้าหลังเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยสี่เส้นเลย คันนี้จากปกติ 340,000 บาทวันนี้เอาไป 300,000 พอ ส่งฟรี300 โลเหมือนเดิม ใครเลือกใครได้เลยครับ โอเค ดู สภาพโดยรวมครับเดี๋ยวยางนี้เปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นเลยครับราคานี้ ส่งฟรี300 โล เช็ค เปิดฝาโปร่ง เปิดดูหม้อน้ำดู น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ แผ่นมาตรงนี้เลย เครื่องไม่มีไอนะครับ โอเค สนใจยังไงโทรติดต่อสอบถามได้ครับที่เบอร์โทร 0803839789 ครับ คันนี้เก็บสีใหม่ทั้งคันนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นเลย มาพร้อมกับผานหลัง ผานหลังเป็นผาน5ไป22 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นโคของ PT ระบบไฟเช็คให้พร้อมเรียบร้อย 300,000 บาทครับ ส่งฟรี300 โล สนใจยังไงโทรมาครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรับรีเทิร์นเหมือนเดิม แล้วเรายังมีรถอีกมากมายนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ L34 อันนี้ก็ L34 เหมือนกันอันนี้ L45 อันนี้ก็คูโบต้า รถขุดคูโบต้า KX 91-3 ปากขยับรถคันนี้ แอบ ตอนนี้ติดจองรอส่งนะครับ นี่ขยับออก ขยับออก แล้วก็ เพิ่งกลับมาจากไซต์งานนะครับ สำหรับเจ้าแมคโคร SK 200 Mark 5นะครับ เจ้าหัวหอ กำลังมาถึงพอดีเลย นี่แหละครับคันที่3สำหรับเจ้าแมคโครโกเบโก้ SK 200 Mark 5นะครับตัวนี้เป็นตัวหัวหอนะครับ พร้อมใช้งานนะครับผมเพิ่งกลับมาจากไซต์งานรายเดือน คันนี้เอกสารเรื่องทะเบียนพร้อมนะครับ เอกสารเรื่องทะเบียนพร้อมครับคันนี้ คันนี้ L26 L2605 ก็ติดจองรอจะส่งครับ ปลายทางจังหวัดสงขลานะครับ L45 ข้างในก็รอจะส่ง นครราชสีมา L45 คันนี้ก็รอจะส่งจังหวัดสุรินทร์ เร่งให้ทุกคันนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้การอุปการะคุณ สินค้าของทางบริษัทด้วยดีเสมอมาครับ อันนี้ งานในอู่ครับ มาถึงแล้วครับ สำหรับ เจ้า แมคโคร ตัวนี้เป็นโกเบโก้นะครับ HK 200 Mark 5นะครับ ขนาดตัว 20 ตันนะครับ มาพร้อมกับเครื่องมิตซูนะครับ เครื่องมิตซู 6D17 Turbo ปั๊ม K3V ครับ เพิ่งเสร็จจากไซต์งานนะครับสำหรับคันนี้ ก็ กลับมาจากไซต์งานงานเข้านะครับ งานเข้ารายเดือน ไปทำงานรายเดือนมา3 เดือนนะครับ เพิ่งเสร็จจากงานครับอันนี้ก็จะเอามา ลุยงานรับจ้าง ขุดสระถมที่ต่อครับ พื้นที่อำเภอลำปลายมาศนะครับสามารถเรียกใช้บริการได้นะครับผม อำเภอลำปลายมาศและอำเภอใกล้เคียงนะครับผม เรียกใช้บริการได้เลยนะครับสำหรับ รถแมคโครรถขุดนะครับ ทำงานไว้ครับ พูดแน่นๆเลย เครื่องนิ่มเลย ปกติว่าจะขายสัก490,000ครับวันนี้ไม่ขายครับ คันนี้เล่มทะเบียนพร้อมเนาะสำหรับคันนี้ เอาไป450,000 บาทพอครับ450,000 บาทนะครับผม ตัวนี้เจ้า NK 200เกลียวแน่นครับช่วงล่างก็สวยครับ โรลเลอร์ก็มีแตกบ้างครับตามการใช้งานนะครับผมแต่ว่าก็ถือว่าพร้อมใช้งานซีลกระบอก3-4 จุดที่ไม่รั่วนะครับผม เพราะว่ารถทำงานทุกวันนะครับเพิ่งเสร็จงานเพิ่งเสร็จสัญญาเช่าครับ ก็เพิ่งจะกลับเข้าบ้านนะครับ สนใจยังไงก็โทรมาครับ450,000 บาทครับ ดูรถได้ที่หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองครับห่างตัวอำเภอประมาณ6 กิโลเมตรครับ หรือว่าจะโทรมาก่อนก็ได้ที่เบอร์โทร 0803839789 ครับทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ แล้วก็เบอร์ 0840483499 นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยครับสำหรับทุกคลิปวิดีโอสำหรับคลิปไทย โซ่สวยครับบูทไม่แตกนะครับ เฮ้ย คันเร่งไฟฟ้าได้ไหมยังมั้ง โอเค ตอนนี้ไฟฟ้าใช้ได้ปกตินะครับ สนใจไงครับ 0803839789 0840483799 ครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนที่เดินรถทุกชนิดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอขอบคุณสำหรับลูกค้าทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมในคลิปของทางร้านสินค้าของทางบริษัท ด้วยดีเสมอมาและตลอดไปจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ